ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาประครับเมนูนี่เลยครับแกงอ่อมกับแอบปปาเนะปลดแล้วเลยว่าสุดยอดครับผม you <laughs>